บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันพุธที่ 26 นะครับมีนาคม 68 นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมเนาะก่อนอื่นวันที่ขอสวัสดีนะครับแม่ๆมาชิก FC ครับประจำและขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามมายินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับมาเจอกันทุกวันในมาชิกรุ่นเฮงรุ่นปังกันทุกวันสำหรับแนวทางฮานอยนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ มาพร้อมกับอากาศที่สดชื่นนั่นแหละเช้าๆมาก็จะมีน้องนกมาร้องทักทายนะมาเช็คยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนไปด้วยกันละกันสำหรับวันนี้เนาะนะครับนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบอดีเต็มที่เหมือนเดิมเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสำหรับนะครับผมสำหรับพี่ๆสมาชิกที่มาติดตามใหม่นะอย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้เนาะนะครับทักทายอะไรก็ได้นะครับ หรือจะสวัสดีได้ส่งสติ๊กเกอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับเวลาผม ลงคลิปหรือเวลาผมไลฟ์สายด่วนเนี่ยนะครับระบบจะได้แจ้งเตือน นะครับไม่งั้นระบบไม่เด้งถ้าไม่มีคอมเมนต์นะครับฝากไว้ด้วยกันละกันในมาชิกนะครับแล้วก็วันนี้ผมมีแนวทางเลขธูปกุมารไข่ด้วยนะใครที่ชอบแนวทางธูปมงคลกุมารไข่อย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับลงคลิปให้ละสำหรับธูปมงคลกุมารไข่นะ เพื่อไปขอพรกับตะไคร่เพื่อตะไคร่ให้โชคกันสำหรับวันนี้จะไปลาวพัฒนาหรือจะไปฮานอยก็ดูเลยกันนะเป็นแนวทางมงคลเนาะวันนี้ผมมีลาวพัฒนาด้วยนะสมาชิกลาวพัฒนาก็ ยังน่าตามอยู่สำหรับสูตรแนวทางก็อย่าลืมไปติดตามรับชมแล้วก็ผมก็มีไลฟ์สายด่วน นะครับวันนี้ลาวพัฒนาจะหนักจะเต็มแน่นอน 18 นาฬิกาใครที่ชอบในทางสายด่วนลาวพัฒนาถือว่าเดินดีนะครับนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาเกาะเวทีกันเด้อนะครับ นะครับมั่นใจกระสุนนะฮะตัวเหมือนเดิมในมาชิกนะครับรัฐบาลไทยนะเดี๋ยวมาสรุปโค้งสุดท้ายให้แต่ว่าในห้องเรียนผมเน้นให้แล้วนะครับสำหรับรัฐบาลไทยใครชื่นชอบรัฐบาลไทยนะในรอบที่ผ่านมาโอ้โหถือว่าเดินดีรัฐบาลไทยผมนะครับชื่นชอบก็เวลาผมไลฟ์สะดวกพี่มาชิกก็สามารถที่จะทักเข้าไปชมห้องเรียนได้เลยนะครับผมเน้นผมฟาดให้แล้วสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเด้อห้ามพลาดนะครับมาดูคำเตือนกันก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลกันในมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยนะครับเป็นมัดรวมนะ รุ่นเฮงรุ่นปังกันทุกครั้งแหละสำหรับช่วงนี้นะครับผมนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางด้วยการนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากรรมในทางฮานอยนะครับตัวเลขทั้งหมดคาดตัวเดิมมาจากในทางสูตรในมาชิกนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมนะครับอันนี้นะครับ บางครั้งเนาะนะครับสำหรับใครจะเข้าห้องเรียนก็นะครับ ID นะครับ BT 827รหัสเดียวนี่นะครับทักได้เลยนะครับผม นะครับมาดูเมื่อวานเลยสรุปผลกันเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะแต่ว่าในห้องเรียนผมแยกน้อยให้นะครับ นะครับมาดูเมื่อวานเลยนะมาเช็คนะครับ เทียบเคียง4นอยนะ นะครับมีนอยกิจนอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับสรุปผลนั่นแหละนะครับเป็นมัดรวมแต่ว่าในห้องเรียนแยกน้อยให้เนาะนะครับ กาชาดนะครับ46678กาชาดเมื่อวานเนี่ย46678 4ลงอยู่4ไปหลักร้อยนะสำหรับกาชาดนะครับผม แล้วนอยกิจอ่ะนะครับนอยกิจนี่นะครับ58612นะครับผมให้2กับ4 58612โอ้โหไป23 25 26เลยนะครับลงไม่ถึง12นะครับนอยกิจ2ลงอยู่นะ มาในตัวเด่นวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนะผมจะย้ำอยู่เสมอนะ นะครับ2ลงนะครับ586นะครับไม่มีในมาชิกนะครับเอานะครับผมให้2กับ4แล้วก็พิเศษอ่ะ นะครับพิเศษ011โอ้โหเบิ้ลลงหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็16นะครับ2กับ4โอ้โหนะครับใจคอไม่ดีเลยทีนี้นะครับใจคอไม่ดีแล้วนะครับ พิเศษไม่ลงแล้วนะครับแล้วก็ปกติ ปกตินะ409นะครับ61นะครับ40961นี่แหละชุดนี้แหละในมาชิกนะครับนะครับถ้าเมื่อวานนะครับผมเน้นที่40นะครับ แต่40ไปอยู่ข้างหน้าเนี่ยมาเช็คนะครับ40961 61ไม่ลง61ตัน61ก่อนนะครับ นะครับตัวเน้นด้วย4004นะครับในตัวเน้นเนี่ย นะครับถ้าใครไม่จับ3ที่นั่งเนี่ยนะครับโอ้โหน่าเสียดายมากเมื่อวาน3ที่นั่งเนี่ยเข้า3ที่นั่งเลยนะครับ940เนี่ยนะครับ409นี่นะครับมาชุดนี้นะครับแต่มาในตัวกลับนะครับนี่ นะครับมาในตัวกลับถ้าใครจับในตัวเน้นเนาะนะครับนะครับเพราะว่าผมเน้น40ไงนะครับถ้าเน้น40ก็จะมีชุดไหนบ้างในชุด3ที่นั่งนะถ้ารอบปกตินะครับมาในตัวกลับในมาชิกนะครับ409ชุดนี้เลยโอ้โห นะครับนานๆจะมาอย่างนี้ทีนะครับเอามาในตัวกลับก็ยังดีกว่าไม่มาในมาชิกนะครับแต่เน้น40นะแต่เข้ามาใน3ที่นั่งดูดิ นี่นะครับในรอบปกติด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ แล้วก็แต่04 04ไม่มาไม่ลงนะใน2ที่นั่งนะครับเป็นน้อยกหลัก10สินะครับ40เนาะ04แล้ว VIP นะครับ304นั่นนะครับ304 70นะครับ04มาแล้วนะครับ <laughs> นะมาแก้มือให้เอา04นะครับ04 40มาในตัวกลับ นะครับ นะครับลงอีกนะครับ70ไม่มีนะครับ ในรอบ VIP ผมเนี่ยนะครับ รวมกับรอบนี้น่าจะเป็นรอบที่3แล้วนะที่เข้ามาในรอบ VIP นะครับสำหรับแนวทางฮานอยผมนะครับเอาเขียวก่อน 4004มาใน ตัวเน้นนะแต่มาในรอบ VIP ในมาชิกนะครับผม นะครับ นะครับหลังๆมาในแนวทางผมมาโผล่รอบ VIP นะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะสถิติเขาเนาะนะครับ3วันแล้วนะ3รอบแล้วนะครับสำหรับในรอบ VIP วันที่24นี่ก็มา34ในรอบ VIP นะครับ นะครับวันที่23ก็มา37ในรอบ VIP นั่นแหละนะครับ ด้านเมื่อวานก็ลงในรอบ VIP เหมือนกัน 40 แต่สลับตำแหน่งนะครับเอานะครับ3รอบแล้วนะครับที่เขาลงในรอบ VIP นะสลับในทางผมแล้วก็เมื่อวานมาในรอบปกติเนาะ3ที่นั่งสำหรับเมื่อวานก็ทำเต็มที่แล้วนะครับก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยนะครับใคร เดินทางไปถึงรอบ VIP ก็โชคดีไป0440มาในตัวกลับนะครับเบิ้ล2244ไม่ลงนะแต่เขาลง11สำหรับเมื่อวานก็ทำเต็มที่แล้วนะครับก็ดีใจกับสมาชิกผู้ที่โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานนะครับผมอ่ะวันนี้ตามมาต่อในสมาชิกสลับ แนวทางฮานอยผมเนาะไปสู่เป็นแนวทางนะขอย้ำนะครับสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมนั่นแหละเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะครับอย่าลืมนะที่ชอบในทางทุ่มมงคลกุมารไข่ อย่าลืมไปติดตามรับชมไปขอพรตะไคร่ด้วยนะครับ จะไปน้องน้อยหรือจะไปลาวพัฒนาก็ดูแล้วกันนะครับ อ่ะตามมาต่อฮานอยวันนี้เนาะ ยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่มาชิกทุกคนด้วยเด้อนะครับวันนี้ ฮานอย วันนี้นะครับวันที่26เลยนะมาชิก26ทับ3ทับ68เนาะรัฐบาลไทยผมสรุปโค้งสุดท้ายให้แล้วแต่ผมยังไม่ได้ปล่อยคลิปนะแต่ใคร ที่ จะประชุมในตัวเน้นตัวฟาดผมรัฐบาลไทยนะครับ ผมให้น้องแอดส่งในห้องเรียนแล้วนะทักได้เลยนะ รัฐบาลไทยถือว่าเดินดีนะ นะครับมาดูตัวเด่นนะมาเช็คมาดูตัวเด่นนะ เด่นนะครับ ผมให้ตัวนี้นะสำหรับวันนี้นะครับ3กับ9นะเมื่อวานใน6ลงนะครับ3กับ9 9กับ3จับคู่ได้เลยเด้อสมาชิกนะครับ เพราะว่าบางครั้งเข้ามาเป็นคู่ นะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสำหรับสายออกกำลังกายนะครับแล้วก็ตามมาด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ด้วย นะครับ2ตัวเด่นใน2ตัวมีนะครับ32นะครับ30 34นะครับที่จริงผมว่าจะขึ้นต้นด้วย3 30ก่อนไม่เป็นไรนะมันก็อยู่ในตัวเลขผมนี่แหละนะครับแล้วก็ เด่น9นะมี95นะครับ96 97นะสลับเด่น9เนี่ยมาสินะครับอ่ะมาดู เบิ้ลอีกนะผมให้ระวังเบิ้ลมาอีกเนาะ33กับ99นะสลับวันนี้เมื่อวาน6ลงนะครับ เขียนปากกาสีแดงก่อนเดี๋ยวมันเน้นให้นะมาชิกนะครับ ตัวเลขถือว่าคัดแล้วนะครับคัดแล้วนะครับสำหรับในตัวเลขเนาะนะครับดูที่วันนี้จะลง VIP อีกไหมสำหรับแนวทางผมนะครับเอามาดูตัวนี้นะ3993จะพูดได้เลยนะมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ32 30 34นะ95 96แล้วก็97ยังไงขอให้มาในตัวนี้ได้วันนี้ยังไงขอให้มาในตัวนี้นะครับ อันนี้ระวัง67เนาะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับในมาชิกเบิ้ลนะ99กับ33นะครับสำหรับแนวทางเบิ้ลนะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนี่แหละสำหรับสายออกกำลังกายเนาะขอโชคดีกันสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะสลับสายกระโดดหัวก็ดูแล้วกันนะครับระวัง6กับ9เอาชุดเดียวพอนะครับผมนะครับแล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะ 3ตัวเด่นเนาะ นะครับ3ตัวเด่น3ตัวมีนะครับ2 3 0นะนะครับ0 3 4นะครับแล้วก็6 9 7นะสลับในชุด3ตัวก็3ชุดอีกเหมือนเดิมชอบไหมชอบแท็บเลยนะครับดูที่ว่าวันนี้นะครับจะทำงานยังไม่ได้สามที่นั่งผมนะเมื่อวานมาในรอบปกติมาในตัวกลับนะครับแล้วก็ในรอบ VP เดี๋ยวมาลุ้น VP กันอีกด้วยนะครับสลับวันนี้นะครับเพราะ VP มา3วันติดแล้วนะครับสลับในรอบ VP นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะสลับในทางฮานอยผมประจำวัน พุธที่26นะครับเดือน3 68นะครับสลับวันนี้เนาะเป็นมัดรวมนะแต่ว่าในห้องเรียนอย่าแยกหน่อยให้ได้มาเช็คนะครับใครที่ชอบแยกหน่อยเนี่ยนะครับ ผมก็จะคัดเป็นรอบให้นะครับก็เวลาผมไลฟ์สายด่วนสมาชิกก็สามารถที่จะทักเข้าไปชมได้เลยนะครับไม่ตกขบวนแน่นอน3993จะพูดได้เลยนะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะนะครับ32 30 34 95 96 97ผมเน้นที่30กับ97เด้อเดินทางไปอย่าเดินทางกลับเลยนะจะปลอดภัยช่วงนี้ระวังกระโดดหัวนะครับมีอยู่ชุดเดียวเนาะนะครับแถมไปนะครับผม นะครับเบิ้ลก็3399นะครับสลับวันนี้นะครับขอให้มาขอให้ลงจะชอบเบิ้ลให้ระวังเบิ้ลมาอีกนะครับเมื่อวานนี้ก็ลงอยู่สลับแนวทางเบิ้ลนะครับเอ้านะครับ3ตัวเด่นนะ230 034แล้วก็697นะครับก็จะประมาณนี้สลับแนวทางฮานอยวันนี้ยังไงขอให้มา2ที่นั่ง3ที่นั่งเลยสลับวันนี้จะได้ปัวปังๆกันยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนไปดูกันละกันสลับแนวทางผมวันนี้เนาะอย่าลืมนะครับเลขธูปกุมารไข่ผมลงคลิปให้แล้วนะครับเป็นแนวทางมงคลอย่าลืมไปขอพรตะไคร่กันนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับลาวพัฒนาด้วยนะครับไปเกาะเวทีกันสลับลาวพัฒนาวันนี้ผมปรับสูตรเด้อนะครับยังมั่นใจกับสูตรในทางตัวเองเหมือนเดิมนะครับพี่ๆสมาชิกบางคนบอกว่าถ้าผมปรับสูตรนี่ชอบเลยนะครับผมสลับลาวพัฒนาเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันแล้วก็ผมมีไลฟ์สายด่วนนะครับ18 นาฬิกานะครับจะเต็มแน่นอนนะครับห้ามพลาดสลับวันนี้เนาะนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันในสมาชิกนะครับเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะครับผม หวังว่าวันนี้คงจะนำพาสมาชิกโชคดีกันในทางผมนะครับทุกๆในทางไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับ18 นาฬิกาผมไลฟ์สายด่วนโชคดีเป็นของทุกคนไว้เจอกับผมคลิปต่อไปสวัสดีครับ
Let it rain. Let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom jeans.